สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเทรดเดอร์หลังชนฝา วันนี้เราจะมาคุยกัน ในหัวข้อที่อันตรายที่สุดสำหรับเทรดเดอร์ทุกคน แต่หลายคนกลับไม่รู้ตัว นั่นก็คือ การปล่อยให้อีโก้ใหญ่กว่าพอร์ตของเรา หลายคนอาจคิดว่าอีโก้คือความมั่นใจ แต่จริงๆ แล้ว อีโก้ที่เกินพอดีจะกลายเป็นดาบสองคม ที่ทำลายทั้งเงินและจิตใจได้ภายในเวลาไม่นานเลยครับ เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในตลาดมักจะเจอปัญหาเดียวกัน คือยิ่งเทรดมากขึ้นก็ยิ่งเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น ตัวเองวิเคราะห์แม่นขึ้น พอชนะติดต่อกันก็เกิดความมั่นใจเกินขอบเขต และสุดท้ายก็กลายเป็นการประมาท เช่น เพิ่มล็อตโดยไม่คิด ปรับ stop loss กว้างขึ้น หรือบางคนไม่ตั้ง stop loss เลย เพราะเชื่อว่าตลาดต้องกลับมาเข้าทางเราแน่ ๆ อีกพฤติกรรมที่เจอบ่อยๆ คือการไม่ยอมแพ้ต่อการขาดทุน สมมุติคุณ buy ไปแล้วราคาลง แทนที่จะ cut loss แต่กลับฝืนถือเอาไว้ บอกตัวเองว่าฉันต้องถูก ตลาดมันต้องกลับขึ้นมา หรือบางคนยิ่งกว่านั้นคือถัวเฉลี่ยขาลง เพราะไม่อยากยอมรับว่าตัวเองผิดพลาด นี่แหละครับคืออีโก้ที่เริ่มกัดกินพอร์ตแบบเงียบๆ ถ้าเจาะลึกไปในเชิงจิตวิทยา มนุษย์ทุกคนมีความต้องการอยากพิสูจน์ว่าตัวเองถูก อยากปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเอง เวลาเราขาดทุน สมองมันจะตีความว่าเป็นการถูกคุกคามต่อศักดิ์ศรี และคุณค่าในตัวเรา เราเลยเลือกที่จะดื้อไม่ cut loss และไปหาหลักฐานมายืนยันความเชื่อ เช่น การหาข่าวมาสนับสนุนว่าตลาดน่าจะเด้งกลับ หรือการบอกตัวเองว่า ที่พอร์ตติดลบตอนนี้แค่ชั่วคราว แต่ถ้าเรามองความจริงแบบตรงๆ ตลาดมันไม่สนใจเราหรอกครับ ตลาดไม่เคยผิด มีแต่เราเท่านั้นที่วิเคราะห์ผิดหรือจัดการความเสี่ยงไม่ดีพอ ยกตัวอย่างจากโลกความเป็นจริงให้เห็นชัดๆ หลายปีที่ผ่านมา มี hedge fund ใหญ่ๆ ล้มเพราะอีโก้ของผู้บริหาร อย่างกรณีของ Long Term Capital Management ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทีมงานเป็นถึงศาสตราจารย์รางวัลโนเบลด้านเศรษฐศาสตร์ แต่พอมีความมั่นใจมากเกินไป ใช้เลเวอเรจสูงมาก สุดท้ายตลาดไม่เป็นไปตามโมเดลที่พวกเขาคาดการณ์ ผลคือกองทุนล่มทำให้นักลงทุนสูญเสียมหาศาล เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ถ้าปล่อยให้อีโก้นำ คุณก็อาจเจ็บหนักได้เหมือนกัน ทีนี้เรามาดูกันว่าจะแก้อีโก้ยังไง ผมมีแนวคิดมาแบ่งเป็นข้อข้อดังนี้ ข้อแรก ตั้งกฎการเทรดและทำตามอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน กฎคือตัวกันไม่ให้อารมณ์หรืออีโก้เข้ามาควบคุม เช่น กำหนดความเสี่ยงต่อการเทรดไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ต่อให้มั่นใจแค่ไหนก็ห้ามเกินกว่านั้น ข้อที่ สอง ยอมรับว่าเราไม่มีทางรู้อนาคต การเทรดไม่ใช่การทำนาย แต่คือการบริหารความน่าจะเป็น ทุกครั้งที่กดส่งคำสั่ง เราต้องคิดเสมอว่ามีสิทธิ์ผิด และเตรียมแผนรับมือไว้ตั้งแต่แรก ไม่ใช่ไปหาทางแก้ตอนราคาวิ่งผิดทางแล้ว ข้อที่ สาม บันทึกการเทรดทุกครั้ง ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ แต่รวมถึงอารมณ์ ความคิด และเหตุผลในการเข้าออเดอร์ พอเรากลับมาทบทวน เราจะเห็นเลยว่าหลายครั้งที่เราขาดทุน ไม่ใช่เพราะระบบไม่ดี แต่เพราะอีโก้เข้ามาแทรก เช่น แก้แผนกลางทาง หรือเพิ่มล็อตโดยไม่มีเหตุผล ข้อที่ สี่ มองการเทรดเหมือนการทำธุรกิจ นักธุรกิจที่ดีไม่ได้หวังกำไรจากทุกดีล แต่จะมองเป็นภาพรวม ถ้าดีลไหนขาดทุน เขาก็ยอมจ่ายต้นทุนและเดินหน้าต่อไป แต่ถ้าเป็นเทรดเดอร์ที่ติดอีโก้ พอเจอดีลขาดทุนกลับไม่ยอมปล่อย สุดท้ายกลายเป็นเจ๊งทั้งกิจการ ข้อที่ ห้า ฝึกการถ่อมตนอยู่เสมอ ลองคิดแบบนี้ครับ ตลาดคือครูที่ใหญ่ที่สุด และเราเป็นนักเรียนที่ไม่มีวันเรียนจบ ต่อให้เทรดมาเป็นสิบปีก็ยังต้องเจอตลาดที่ทำให้เรางง หรือทำให้เราผิด ถ้าเรารักษาทัศนคติแบบนี้ไว้ เราจะเปิดใจเรียนรู้ แทนที่จะพยายามเอาชนะตลาดด้วยอีโก้ สุดท้ายนี้ ผมอยากสรุปว่า อีโก้ที่ใหญ่กว่าพอร์ต ไม่ได้ทำให้เราดูเก่งขึ้น แต่ทำให้พอร์ตเราหายไปเร็วขึ้น ยิ่งเรายึดติดกับการพิสูจน์ว่าตัวเองถูกมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเสี่ยงที่จะล้างพอร์ตมากเท่านั้น การอยู่รอดในตลาดไม่ใช่การเอาชนะตลาด แต่คือการเอาชนะอีโก้ของตัวเองให้ได้ สุดท้าย หากคุณชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเทรดเดอร์หลังชนฝาด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในอนาคต สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ